ดิฉัน นางสาวอัชลี สรรพคุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางงาม มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้นำเสนอผลงานนวัตกรรมแห่งความสำเร็จ ซึ่งเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของคณะครูบุคลากรทุกฝ่าย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะสะท้อนถึงศักยภาพและความมุ่งมั่นของโรงเรียนได้อย่างชัดเจนค่ะ โรงเรียนบ้านยางงาม ขอเสนอนวัตกรรม การบริหารสถานศึกษา สู่โรงเรียนสุจริต โดยใช้รูปแบบรวมพลัง สี่ เอส ความพอเพียง สู่ความดี มีจิตสำนึกสุจริต Uniting the Power of four S for Sustainable School Development แนวคิดนี้เกิดขึ้นเพื่อตอบสนองต่อพระราชปณิธานสร้างคนดีให้บ้านเมือง การดำเนินงานโรงเรียนสุจริตของโรงเรียนบ้านยางงาม มุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีคุณลักษณะ ห้า ประการ ส่งเสริมครูและบุคลากรให้สร้างแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ พัฒนาผู้บริหารให้มีรูปแบบการบริหารที่ชัดเจน พร้อมทั้งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองในการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องค่ะ กระบวนการจัดทำนวัตกรรม รวมพลัง สี่ เอส ของโรงเรียนบ้านยางงาม เริ่มจากกรอบแนวคิดใช้ทฤษฎีเชิงระบบ มีการเชื่อมโยงข้อมูลและมีความสัมพันธ์กัน สะท้อนผลปรับปรุงเพื่อพัฒนาด้วยวงจรเดมมิง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงลงสู่การปฏิบัติ ผู้บริหารจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ มีการระดมความคิด นำเสนอผลงาน และวิเคราะห์สภาพปัญหา สรุปผลพร้อมนำเสนอผลงานในรูปแบบ พี แอล ซี โดยใช้กิจกรรมถอดบทเรียน อีกทั้งสถานศึกษานำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษามาจัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก จำนวน สี่สิบ ชั่วโมงต่อปี มีการวัดผลประเมินผลด้วยวิธีที่หลากหลาย อีกทั้งยังนำกิจกรรมถอดบทเรียน คุณลักษณะ ห้า ประการ มาบูรณาการปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และขอความอนุเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบเครื่องมือ พร้อมข้อเสนอแนะในการพัฒนานวัตกรรมจำนวน สิบเอ็ด คน นำมาเพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ นวัตกรรมการบริหารสถานศึกษาสู่โรงเรียนสุจริต โดยใช้รูปแบบรวมพลัง สี่ เอส ได้ส่งเสริมให้นักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน มีความรู้และมีคุณลักษณะสำคัญทั้ง ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต ผลการประเมินพบว่านักเรียนพัฒนาอย่างเต็มที่ถึงร้อยละร้อย พร้อมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้ยังสร้างภาคีเครือข่ายร่วมมือกับครอบครัวและชุมชน เพื่อสนับสนุนการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมอย่างยั่งยืน โครงการโรงเรียนสุจริต พัฒนาคุณลักษณะ ห้า ประการ ได้แก่ ทักษะกระบวนการคิด ผ่านกิจกรรม หนึ่ง ห้องเรียน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ และเขียนดี เขียนได้ มีรางวัล ส่งเสริมวินัยด้วยกิจกรรม เดินตรงๆ มงลงได้นะ และโต๊ะเก้าอี้มีระเบียบ ปลูกฝังความซื่อสัตย์สุจริตผ่านกิจกรรมคนดีสียางงาม ส่งเสริมความพอเพียงด้วยกิจกรรมจากพอเพียงสู่ความดี และเสริมจิตสาธารณะด้วยกิจกรรมเด็กดีมีจิตสาธารณะ และยิ้มไหว้ทักทายกัน ทำให้นักเรียนมีคุณธรรมความรับผิดชอบ และเห็นแก่ส่วนรวมอย่างเต็มที่ ตามปฏิญญาโรงเรียนสุจริต โรงเรียนของเราเน้นการปลูกฝังคุณธรรมผ่านกิจกรรมหลากหลาย เช่น หนึ่ง ห้องเรียน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ และเด็กดีสียางงาม ควบคู่กับการป้องกันพฤติกรรมเสี่ยง ผ่านกิจกรรมโฮมรูม แนะแนว และชมรมต่างๆ พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่าย เพื่อหล่อหลอมให้ผู้เรียน ให้เป็นคนดี มีวินัย อยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์ ความสำเร็จของโรงเรียนบ้านยางงามมาจากการบริหารงานที่ยึดหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารแสดงความซื่อสัตย์โปร่งใส และยุติธรรมเป็นแบบอย่างส่งเสริมให้ครูเป็นผู้นำทางวิชาชีพ สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่เข้มแข็ง จนได้รับความไว้วางใจ ทำให้ได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่องค่ะ โครงการโรงเรียนสุจริตช่วยให้ครูและนักเรียนเข้าใจและนำแนวทางคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนค่ะ ครูนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมสนับสนุนอย่างเต็มที่ เกิดเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาดำเนินงานอย่างยั่งยืนโรงเรียนบ้านยางงาม เผยแพร่นวัตกรรมการบริหารรูปแบบรวมพลัง สี่ เอส ผ่านช่องทางต่างๆกว่า เจ็ดสิบ ครั้ง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งการจัดนิทรรศการระดับภาค ระดับเขต การเปิดบ้านวิชาการ และเป็นวิทยากร รวมถึงรับคณะศึกษาดูงานจากหลายโรงเรียน ส่งผลให้ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ดิฉัน นางสาวอัชลี สรรพคุณ ได้รับรางวัลบุคคลต้นแบบในการบริหารจัดการศึกษา
คุณธรรมจริยธรรมดีเด่น ครูดีศรีระยอง สถานศึกษาพระราชทาน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กระทรวงศึกษาธิการ เป็นต้น
ดิฉันอยากเสนอให้มีกิจกรรมที่สอดคล้องกับคุณลักษณะ ห้า ประการ โดยสามารถบูรณาการกับกิจกรรมของสถานศึกษาได้อย่างหลากหลายนะคะ ดังนั้นผู้บริหารและผู้รับผิดชอบควรดำเนินการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบ และกิจกรรมถอดบทเรียนไม่จำเป็นต้องซ้ำทุกปี สามารถเปลี่ยนไปตามปัญหาที่พบในปัจจุบันค่ะ ขอบคุณค่ะ